Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Sunlight gliding through empty space, beyond cloudy skies, remind me of your dear face and love light in your eyes.
ย้อนหลังไปเมื่อกว่า หกสิบ ปีมาแล้ว ขณะที่บ้านเมืองเพิ่งผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่สอง เวลานั้นประเทศไทยยังด้อยการพัฒนาในแทบทุกด้าน ความเจ็บป่วย ความยากจน ไร้การศึกษา คนในชนบทยังห่างไกลกับการดูแลอย่างทั่วถึง เวลานั้น พวกเขาแทบไม่รู้ว่า ชีวิตจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ได้อย่างไร กระทั่งตลอด หกสิบ ปีต่อมา คนไทยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนไป จากเหนือจดใต้ ตะวันออกจดตะวันตก เกิดอะไรขึ้น ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีนั้น ผมได้เห็นภาพและเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย ที่แสดงไว้ที่หอจดหมายเหตุแห่งนี้ ย้อนอดีตไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในปีนั้นเองหลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินออกเยี่ยมเยียนพสกนิกรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศครับ สิ่งที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นในเวลานั้น คือความยากจน ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความไม่รู้หนังสือของพสกนิกร จากปัญหาของพสกนิกรที่ทรงสัมผัสด้วยพระองค์เอง นำมาสู่พระราชภารกิจและการทรงงานที่ไม่เคยหยุด เพื่อหาหนทางแก้ไขปัญหาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในเวลาต่อมาครับ ในช่วงสิบปีแรกของการทรงงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงบำบัดทุกภัยที่เกิดจากโรคระบาด ปัญหาด้านสาธารณสุข ทรงให้ความสำคัญกับปัญหาการคมนาคม เพื่อนำความเจริญเข้าสู่พื้นที่ทุรกันดาร อีกท่านทรงเล็งเห็นว่า ความไม่รู้หนังสือของคนในพื้นที่ห่างไกล คืออุปสรรคใหญ่ในการพัฒนา การทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเวลาอีกสิบปีต่อมา ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อทรงบุกป่าขึ้นดอย เพื่อจัดการปัญหาการแผ้วถางป่าทำไร่ฝิ่นโดยสันติวิธี ด้วยการส่งเสริมให้ชาวเขาปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนการปลูกฝิ่น แต่ปัญหาของบ้านเมืองในเวลานั้น ไม่ได้มีเพียงแค่ความอ่อนด้อยทางด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานและคุณภาพชีวิต สิบปีต่อมาคือช่วงเวลาที่พระองค์ทรงเยียวยา และยุติความขัดแย้งทางความคิดและอุดมการณ์ทางการเมืองของคนไทยกันเอง ด้วยการทำสงครามกับความยากจน โดยใช้การพัฒนาเป็นอาวุธ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีแรกของการทรงงานนั้น แม้จะมีหลายหน่วยงานมาร่วมสนองงานในพระราชดำริ แต่บ่อยครั้งที่ต่างฝ่ายต่างทำจนเกิดการทำงานที่ซ้ำซ้อน และบ่อยครั้งที่ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อช่วยให้งานสำเร็จผลโดยเร็ว สามสิบ ปีแรกของการทรงงาน เป็นไปด้วยความยากลำบาก ทุรกันดาร ขาดแคลนทั้งระบบสาธารณูปโภค งบประมาณ และขาดการประสานงานที่เป็นเอกภาพ แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ยังคงทรงงานต่อไป ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ องค์กรภาครัฐหน่วยงานหนึ่งได้เกิดขึ้น เพื่อทำหน้าที่ประสานงานระหว่างงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับรัฐบาล นั่นก็คือสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรครับ
งานใหญ่ชิ้นแรกที่พระราชทานมาเห็นจะเป็นการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเริ่มที่นราธิวาสก่อน นะครับศูนย์พิกุลทองเนี่ยเป็นศูนย์แรก ที่ได้ ดำเนินการจัดตั้งก็ยุ่งยากมากเพราะว่าต้องหาที่แล้วก็ตรงนั้นก็คงจะรับทราบอยู่แล้วอยู่ในเขต ที่ทำงานค่อนข้างจะยากลำบากสักนิดหนึ่ง
เพียงงานแรกที่ได้สัมผัส ทุกคนก็ตระหนักได้ทันทีว่า ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา ต้องรับพระราชภารกิจหนักหน่วงเพียงใด สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เริ่มต้นที่นี่ครับ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เวลานั้นยังเป็นเพียงห้องทำงานเล็กๆ และมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่เพียงไม่กี่คน
ก็แสดงว่าในตอนนั้นเนี่ยห้องทำงานท่านก็ยังเล็กๆอยู่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนแต่ว่าทำงานที่ยิ่งใหญ่มากผมอยากทราบองค์ความรู้ของสำนักงานกปรเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับผม สืบเนื่องจากว่าสำนักงานกปรนี่นะฮะเป็นกิ่งเล็กๆของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เหมือนเหมือนกับว่าเป็นฝ่ายเล็กนิดเดียวมีคนอยู่ประมาณไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำไปองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นนี่ฮะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าต่อยอดกันได้พอดีการวางแผนของสภาพัฒน์ทั่วๆไปก็เป็นเป็นวางวางแผนเป็นแนวกว้าง
ครับ
กว้างคือว่าคือว่าระดับชาติ
ก็คือครอบคลุมทั้งประเทศ
ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับผมส่วนแนวทางของเรานี้ก็คือว่าเป็นเป็นกรอบมีขอบเขตเล็กๆเป็นเป็นการแก้เริ่มต้นจากการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้และก็การแก้ไขอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
การได้มาทำงานสนองพระราชดำริ และได้เห็นการทรงงานเป็นแบบอย่าง ทำให้คนกปรเรียนรู้ว่า งานแก้ปัญหาให้ราษฎร คืองานที่ไม่มีวันหยุด และไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง แต่ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมภาพที่เราได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคจากโรงพยาบาลศิริราชไปทำพิธีเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศต้องปิติยินดีและเต็มไปด้วยความสงสัยเหมือนกับผมว่า ในหลวงทรงงานตอนไหนในขณะที่ทรงประชวร และโครงการนี้เกิดขึ้นและสำเร็จลุล่วงได้อย่างไร
แล้วในเรื่องเกี่ยวกับประตูน้ำของลัดโพนะฮะ
ครับผม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่งมอบหมายอะไรให้กับทางกปรครับ
ถึงพระราชทานพระดำริบอกว่าให้ทำประตูน้ำคลองลัดโพขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นทางลัดน้ำลดลงจาก สิบแปด กิโลเหลือ หกร้อย เมตรนะ
อืมครับ
การลดลงนี้สามารถระบายน้ำได้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะเร็วยิ่งขึ้นประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็สามารถที่จาก ห้า ชั่วโมงก็สามารถที่ไล่น้ำลงได้นะฮะ
ระบายได้ ลงลงทะเลได้
ทำให้น้ำลดลงได้รวดเร็วมาก
ครับ
อันนี้คือคือจุดที่เริ่มต้นของแนวคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมในกทมนะครับทรงพระราชทานเอาไว้นานพอสมควร
ครับ
คลองลัดโพในอดีตเป็นคลองเล็กๆ ยาวประมาณ หกร้อย เมตร เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านจังหวัดกรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อคลองแห่งนี้ตื้นเขินไปตามธรรมชาติ จึงเกิดปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก ชาวบ้านหกตำบล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรียกกันว่ากระเพาะหมู ในเขตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จึงเดือดร้อนทั้งจากน้ำท่วม และปัญหาการคมนาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราชดำริให้ขุดลอกคลองและสร้างประตูระบายน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นครับ
ก่อนนี้ก็ที่นี่เป็นสวนเป็นสวนของผลไม้ของชาวบ้านนะคะ ก็บางฤดูกาลก็จะมีน้ำเอ่อน้ำทะเลหนุนบ้างน้ำเหนือลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสร้างความเสียหายให้กับสวนของชาวบ้าน
คนในพื้นที่ก็จะมีผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยทุกปีและน้ำท่วมก็ค่อนข้างสูงนะคะ ถึงเอวบ้างถึงหน้าอกบ้างคนเจ็บที่ออกมาแต่ออกมาไม่ทัน เพราะว่ารถติดน้ำท่วมนี่แหละ ปัญหาปัญหาการจราจรของในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างมากเลยค่ะ ไปไม่ทันก็เสียชีวิตก็มี
แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงนำมาใช้บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง คือการเบี่ยงทางเดินของน้ำ หรือวิธีการลัดน้ำในช่วงที่น้ำขึ้นและน้ำลง หลักการก็มีดังนี้ครับ ในช่วงฤดูน้ำหลากจะเปิดประตูระบายน้ำเพื่อให้น้ำจำนวนมากไหลลงสู่ทะเลทางด้านจังหวัดสมุทรปราการ ในทางกลับกันก็จะปิดประตูน้ำในช่วงที่น้ำทะเลหนุนขึ้นมา
โดยปกติเนี่ยน้ำจะต้องวิ่งไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งเหนือก็คือฝั่งทางกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อจะไปออกทางปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อจะไปลงทะเลเนี่ยใช้เวลาระยะอ้อมเกาะเนี่ยระยะทางประมาณ สิบแปด กิโล ใช้ระยะเวลาในการเดินของน้ำเนี่ยประมาณสัก แปด ชั่วโมงนะครับแต่พอมีพระราชดำริโครงการคลองลัดโพในการที่จะลัดน้ำในการที่จะระบายสู่ทะเลเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับระยะทางจากฝั่งเหนือถึงฝั่งใต้เนี่ยใช้ระยะทางเพียง หกร้อย เมตรนะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่บริเวณฝั่งเหนือเนี่ยก็จะไหลสู่ฝั่งใต้ได้อย่างรวดเร็ว
เคยคิดว่าโตขึ้นมาถ้าทำงานทำการได้ก็อาจจะหาที่อยู่ใหม่ซื้อบ้านจัดสรรอยู่ แต่ณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่ามีโครงการทั้งทั้งสะพานทั้งประตูระบายน้ำเข้ามานะคะแก้ปัญหาทั้งสองอย่างไปเนี่ยก็เปลี่ยนใจละ
มีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เจอปัญหาน้ำท่วม ไม่ได้เจอปัญหารถติดนะคะ การไปมาหาสู่กันก็สะดวกสบาย
ที่อยู่ทุกวันนี้ก็บุญของในหลวง น้ำไม่ท่วมก็บุญของท่านท่านมาทำให้ ถ้าไม่มีท่านนี่ไม่รู้จะว่าไงกัน
แม้ว่าโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพจะสำเร็จลุล่วงด้วยดี แต่การทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ทรงมองเห็นว่า พลังงานน้ำจากกระแสน้ำที่ไหลผ่านประตูน้ำนั้น นำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้ จึงมีพระราชดำริให้ออกแบบกังหัน มาติดตั้งกับประตูระบายน้ำแห่งนี้ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังจลน์ที่ได้จากกระแสน้ำไหลแนวนอน ซึ่งก็เป็นกังหันน้ำผลิตไฟฟ้าแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ กังหันน้ำผลิตไฟฟ้าที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้นำไปพัฒนานี้ ได้รับการจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในพระประมาภิไธย ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาออกสิทธิบัตรเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และสิ่งประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังจลน์และโครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังจลน์นี้ ก็ได้รับพระราชทานนามว่า อุทกพลวัต ซึ่งหมายถึง กังหันผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำไหล ด้วยแนวพระราชดำริในการทรงงานข้อหนึ่งมีอยู่ว่า การทำงานเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมนี้ จำเป็นต้องทำด้วยความรวดเร็ว ลดขั้นตอน และเป็นอิสระต่างจากระบบราชการ จึงได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาขึ้นอีกองค์กรหนึ่ง เพื่อความคล่องตัวในการทำงานครับ
วันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับสั่งเรียกผมไป เฝ้าที่ ที่สกลนคร นะครับที่ภูพานราชนิเวศแล้วก็รับสั่งบอกว่าการดำเนินการในภายใต้ระบบของราชการนั้นอาจจะล่าช้าไปทำงานแบบเอกชนดีกว่า เอกชนในที่นี้คือ เอ็น จี โอ หรือองค์กรเอกชนนั่นเองให้ไปจัดตั้งมูลนิธิมาแล้วก็พระราชทานชื่อว่ามูลนิธิชัยพัฒนาเพราะพระองค์ท่านถือว่าการเข้าไปแก้ไขปัญหาประชาชนการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมการแก้ไขปัญหาประเทศชาติเหมือนกับต้องเข้าสงครามต่อสู้กับปัญหา นะครับพอเราแก้ไขเสร็จแล้วเหมือนเราชนะสงคราม นะครับเพราะฉะนั้นเลยตั้งชื่อว่า ชัยพัฒนาชัยพัฒนาชัยชนะซึ่งใช้กระบวนการพัฒนานำมาสู่ชัยชนะ
นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเวลา สามสิบ ปี ที่สำนักงานกปร.ได้ทำหน้าที่ถวายงานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตในกปร.คือประสบการณ์ ความรู้ และแรงบันดาลใจในการทำงาน ที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดกับพวกเขามาก่อน
แรงดลใจตรงนี้เนี่ยที่ได้รับทราบรับรู้จากพระราชพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับและจากพระบรมราโชวาทต่างๆก็จะเป็นประโยชน์ กับ ผู้ที่นำไปปฏิบัตินะครับโดยส่วนตัวก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะยึดถือก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงานประโยชน์นี้ก็หมายถึงว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยประโยชน์กับสังคมด้วยและก็แน่นอนที่สุดก็จะเป็นประโยชน์ต่องานของเราในที่สุดครับ
พระองค์รับสั่งนะครับเกี่ยวกับกับพวกเราเนี่ยว่า พวกเราที่ทำงานอยู่ที่สำนักงานนี้นะครับ จะต้องศึกษานะให้เข้าใจ เพื่อจะได้ไปทำประโยชน์ ให้กับประชาชนนะครับได้อย่างอย่างแท้จริงฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ท่านทรงรับสั่งไว้เนี่ยสอนให้เราได้รับรู้ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องศึกษาทดลองอะไรให้ให้จริงจังเพื่อเพื่อได้เกิดผลอย่างแท้จริง
สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากพระองค์ท่านคือท่านได้ทรงสอนว่าในการทำงานนั้นจะต้องมุ่งมั่นทุ่มเท นะฮะเพราะฉะนั้นในการทำงานครั้งแรกเนี่ยเราจะรู้กันว่าไม่มีวันหยุดไม่มีเสาร์ไม่มีวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นไม่ได้รับโจทย์ได้รับปัญหาต่างๆได้รับพระราชดำริอะไรมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทุ่มเทอย่างหนักเพื่อที่จะให้การดำเนินงานของโครงการนั้นๆหรือการแก้ไขปัญหานั้นๆประสบความสำเร็จโดยเร็วที่สุด
เวลา สามสิบ ปีของกปรสำนักงานกปรที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าได้ทำอะไรมากมายทีเดียว
ครับผม ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นจุดน่าสังเกตมากๆนะฮะว่าณวันนั้นจนถึงวันนี้ สามสิบ ปีเนี่ยกปรเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับเมื่อมาเริ่มทำในส่วนของ สนองพระราชดำรินี้การเปลี่ยนแปลงของเราต้องปรับตัวเหมือนกันเริ่มศึกษาจากแนวทางที่พระองค์ท่าน ได้พระราชทานลงมาที่ได้ติดตามพระองค์ท่านไปนั้นก็เริ่มดูว่าแนวทางที่พระองค์ท่านทรงงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อันนี้อันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้น เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับแนวทางที่พระองค์ท่านได้ทำเป็นตัวอย่างไว้นะครับผม
ผมคิดว่า ท่ามกลางการทำงานที่เหนื่อยยากและยาวนานนั้น ทุกครั้งที่งานนั้นสำเร็จลุล่วงลง ทุกคนจะต้องมีความสุข ที่ได้เห็นรอยยิ้มจากชาวบ้าน และที่สำคัญ ได้เห็นรอยแย้มพระสรวลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
การพัฒนา จะต้องเป็นไปตามภูมิประเทศทางภูมิศาสตร์ และภูมิประเทศทางสังคมศาสตร์ ในสังคมวิทยา ภูมิประเทศตามสังคมวิทยา คือนิสัยใจคอคนเราจะไปบังคับให้คนคิดอย่างอื่นไม่ได้ เราต้องแนะนำ เราเข้าไป ไปช่วย โดยที่จะคิดให้เขาเข้ากับเราไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าไปแล้ว เราเข้าไปดูว่าเขาต้องการอะไรจริงๆ แล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจ หลักการของการพัฒนานี้ ก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง
ตามไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เฉลยคำตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า โครงการที่เป็นต้นแบบการแก้ปัญหาสี่น้ำสามรถคือโครงการใด คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ สอง โครงการชลประทานมูโนะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีครับ สำหรับคำถามสัปดาห์นี้ถามว่า ประตูระบายน้ำคลองลัดโพอยู่ในจังหวัดใด หนึ่ง จังหวัดเพชรบุรี สอง จังหวัดสมุทรปราการ ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบได้ที่ สี่แปดแปดหกเก้าเก้าเก้า โดยพิมพ์ พี เอ็น เว้นวรรคคำตอบ หนึ่ง หรือ สอง แล้วตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ ผู้ตอบถูกจะได้ร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รางวัลละ สอง ที่นั่ง ผู้ได้รับรางวัลจะได้รับแจ้งกลับทาง เอส เอ็ม เอส กรุณาติดต่อกลับภายใน เจ็ด วันเพื่อยืนยันครับ
สัปดาห์หน้าร่วมค้นหาเรื่องราวจุดกำเนิดของทฤษฎีใหม่ และสัมผัสความสุขแบบพอเพียงไปกับปอภัคพรในประโยชน์สุขของแผ่นดินตอนปริศนาซื้อที่